สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัทไฟแรงจำกัด และบริษัทบ้านข้าวหอมจำกัด เสนอ รายการบันทึกเมืองไทย สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ลามิน่า ฟิล์มยอดนิยมอันดับหนึ่งของผู้ใช้รถ เครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนียผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับตุ๋มในรายการบันทึกเมืองไทยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่มาดามทุสโซ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะ คุณผู้ชมค่ะจะได้พบกับบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็ดาราที่มีชื่อเสียงทั่วโลกเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปกันเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซกรุงเทพ ตั้งอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 6 เป็นอีกหนึ่งแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบุคคลจากทั่วโลกและของประเทศไทย โดยหุ่นขี้ผึ้งที่จัดแสดงจะแบ่งเป็นหลายสาขา เจโช ว้าวส่วนห้องนี้จะนำเอาหุ่นขี้ผึ้งนักร้องนักแสดงทั้งของไทยและของต่างประเทศมารวมกันไว้ พี่เคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์และแอนทองประสมก็มีให้ได้ใกล้ชิดกันค่ะ มาชมกันต่อที่นี่ก็จะรวบรวมเอานักกีฬาคนดังจากหลากหลายสาขา มาไว้ให้ชมกันอย่างเต็มอิ่ม ขอพาคุณผู้ชมชมหุ่นขี้ผึ้งของนักชกขวัญใจชาวไทย เขาทรายกาแล็กซี่ค่ะ ที่ทุกคนรู้จักนะคะนี่ และสุดท้ายท้ายสุดหุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซ ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซ ในกรุงเทพมหานคร และอีกหลากหลายสาขาทั่วโลกนั่นเอง และนี่ก็เป็นชิ้นส่วนนะคะของการที่จะทำหุ่นขี้ผึ้งนะคะมาหนึ่งท่านด้วยกันก็ต้องประกอบไปด้วยตาฟันนะคะ หรือจะเป็นสีต่างๆที่ต้องแต้มนะคะ ให้มีสีหน้าเหมือนจริงนะคะ เหมือนกับเป็นบุคคลจริง ๆ เลยก็ว่าได้ รวมไปถึงเส้นผมค่ะ เส้นผมนี่เขาละเอียดมากเลยนะคะเสมือนผมจริงเหมือนผมคนเรานี่เลยค่ะ ละเอียดมากๆเลย ถ้าวันหยุดนี้ไม่รู้จะพาน้องๆไปเที่ยวที่ไหน ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ ของบุคคลสำคัญจากทั่วโลกได้ดีเลยทีเดียวนะคะ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา รับรองว่าคุณจะได้ถ่ายรูปคู่กับบุคคลสำคัญจากทั่วโลกและของไทยได้ที่นี่ที่เดียว คุณผู้ชมชอบเครื่องเงินกันไหมคะ ตุ่มมีทริปดีๆมาบอกค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ เขาชวนไปร่วมงาน มหกรรมเครื่องเงินน่าน งานนี้จะมีทั้งแฟชั่นโชว์ มินิคอนเสิร์ต จำลองวิถีชีวิตและการทำเครื่องเงินของชาวเผ่าเมียน บริการขัดซ่อมเครื่องเงินฟรี ถ้าคุณผู้ชมสนใจวันศุกร์ที่ 31 สิงหาคมนี้ ถึงวันอาทิตย์ที่ลานข่วงเมืองน่าน ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนานเครื่องเงินน่าน เล่าขานสู่สากลกันนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะไกลหรือไกล เราจะไปบันทึกถึงที่ผ่านหน้าจอทีวี ส่งตรงถึงบ้านคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซนะคะ สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 6 ค่ะ พบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์เวลา 11:55 น.ก่อนข่าวภาคเที่ยงทางททบ 5 ค่ะ วันนี้ตุ๋มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ผมเดินทางมาแล้วทั่วประเทศ เห็นวัฒนธรรมหลากหลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจ ผมไม่รู้ว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงริเริ่ม เราจะมีของดีๆเก็บไว้ไหม พระองค์ทรงทำให้ผ้าไทยไม่สูญหาย ทำให้ชาวบ้านมีงานทำ มีรายได้ที่เพียงพอ ผมว่าประเทศของเราโชคดีนะ ที่มีพระราชินีที่ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ และเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพระสกนิกรชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าธนาคารออมสิน
พ็อกเก็ตบุ๊กการเดินทางที่ว่างเปล่าโดยอนัญญาเที่ยงแท้ จะพาทุกคนออกเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ เดินด้วยใจไปด้วยกายหมายนิพพาน สั่งซื้อได้ที่ 0870797800 รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายน้อมใจถวายพระพุทธองค์เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา บ้านสวยบนเนินสูงที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบริสุทธิ์ของอำเภอแม่ริม บ้านที่มีความสุขซุกซ่อนอยู่ทุกมุม พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ A Paradise at Home 087 079 7800